นี่ สวยๆ เป๊ะ โดดโดด หนึ่งลูกจริงๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ พาทุกคน เข้าโคกเข้าดง มาหาของป่า ไม่รู้ว่าจะได้อะไรอีหยังยาย <laughs> ย่านว่ามาแล้ว ไปเรื่อยๆ อันนี้เจ้าเอิญป่าอย่างนี้ ป่าลอยไร่บะ นี่นะคะ เจอแล้ว อยู่คนเดียว โดดโดด ออกมา หัวแรกไอ้ปี้ได้ยัง เหมือนจะมีอยู่นะ นะคะ มันอยู่ ฝั่งนี้หน่อยหนึ่ง
ฝั่งใด
ฝั่งตื้นๆนี่เห็นปะเออ
นี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้หมดเหรอ
ยังบริแย่เขาลึก มาแล้ว พอดีน่ารัก โอ้ยหอยขี้ข้าน
อืม ฝั่งนี้หมดหรือยัง
นี่แหละ
นี่ นี่ หมดละ
ไม่แล้วบ่ หัวได้น้อยบ่
นี่
ก็ออกมา หอยจ้อย มีอีกไหม โอ้ยตาย นะ ตอนนี้มันอยู่ไอ้เขียวออกมาแล้วพี่น้องเห็นบ่นะ หนึ่งหน่วย ไม่กล้าจกนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าข้างในมัน เอ้ยเป๊ะ เขาได้อีกแล้วหน่วยหนึ่ง จะได้จากหน่วยแล้ว เขาคือหมานแทะมือนี่ ฮะ ยังบ่ได้อยู่ โอ้จ่อยขนาด โทษนะ
ทางนี้บ่
มีปะ มันออกมาจากทางนี้กี่ดะ
ออกทางไหนนี่
ทางขวา
ทางนี้
มันออกมาเองได้เขี่ยบ่ได้เห็นได้กี่ดะ
อ่ะ
เออ
อืม โอ้ยสุดเลย นี่ทาง
มีปะ เอิญหมวดมา เป็นไปได้จากใดเฮาได้ก่อน
อืม อืมมานมานมาน
มันมานี่เจอของดี อะไรงามเลย
อือหือ
เนาะ
งามเนาะ
เออ เราจะบ่เห็นได้นี่เนาะ
อืม
โอ้
โลจากบาทปะจัก
เอาไปขายเนาะ พอได้ค่าเบี้ย
อนา อนาคต
เนาะ
ข้างหน้ายันไปหาขี้ซี่อยู่
หาอย่างก็บ่ได้แล้วเด้ซะ
อืม อืม อืม
ขี้ซี
ขายได้เบิดได้นี่
อันนี้ก็ขายได้ฮะ
ได้
ยันว่าได้แต่ตัวมันย่อยๆลงมา สมพ่อเขาจะมาอันนี้เนาะมันก็นักได้ฮะว่าใส่กี่ดะ
อืม
มันก็นักของมันอ่ะนะนี่นี่ ได้แค่เรามาป่า ได้อะไรคะ
เห็ดใบดำจ้ะ
ใบดำหือ
ใบดำใบดำ มัน มันยัง
มันบ่ได้แก่เลยเนาะ
จ้าจ้า
โอ้
เขาเอาไปขายนะ
แม่นบ่
อืมบอกก็เอาไปแจกสูงอายุเพราะว่าสูงอายุเพิ่นมักกิน
เนาะ สูงอายุก็ต้องมีแขวเนี่ยได้ <laughs> อย่าแจกมั่วได้
อืม
มันเป็นเห็ดปีนี้นะเนาะนี่เนาะ
อืมเห็ดเมื่อกี้นี่
อ่าเห็ดข้าวงาน โอ้มีแต่ใบแบบ สวยๆ
อยากพออ่อนๆเด้เนาะ
แช่น้ำก่อนนะ แกงได้อยู่บ่นี่หรือว่าเห็ดได้แต่เห็ดกระด้างเห็ด
ตาม อันนี้ละแกงแซ่บมันมันสิแซ่บกว่ากระด้าง
เนาะ
เออ
อันนั้นต้องแช่น้ำอันนี้แช่อยู่บ่
อันนี้บริเซ่ตำเลยทุบทุบ
แกงใส่หอยก็ได้
แม่น เตเตแข็งแบบนี้เราต้องเซ่ก่อน
เนาะ
แต่นี่บริเซ่นี่
รุ่นเดียวกันหมดแต่ว่าบางอันก็คือแบบ อยู่เทิงอยู่ใต้เนาะ
อืม
อันนี้คือปีใดอันนี้ปีก่อนพูน
อันนี้เขาดอนะ
เนาะ
อืมเอามาแจกเขาอืม
เอาโลด
อืม จากยามใดจังสิได้มา
บ่ได้ว่างคือแต่ก่อนเลยเนาะ
บ่
เรามีการมีงานแล้วได้คุมื้อนี่
อืม บ่อยากสิคุยดอก
<laughs> บ่อยากสิคุยได้คุมื้อนี่เนาะ
อืม
กับคนบ่มีการมีงานบ่ได้คือกันได้ไปตอนใดก็ไปแม่นบ่
แม่น แม่น ค่อยเวลอย่าให้มีเวลาว่าง
อันนี้คือมื้อนี้คือว่างมื้อนี้
มื้อนี้ไปประชุมอสม
มาสั่นแล้วบ่ได้มาอีก
เออก็เลยเช้ามาหาเช้าลอยมา
เพราะพรุ่งนี้ก็ต้อง
ไปทำงาน
ทำงาน
บ่อยากสิคุยดอกคนในเหตุการณ์เหตุงาน
<laughs> มันบ่คือกันเนาะ
อืม
กับคนบ่มีการมีงาน
แม่น โอ้ยคักขนาดเบิ่ง
ปาดเบิ่งโอ้ยปาดเต็มถุงเด้อ ห้าสิบพุ่นบ่จักนี่ฮะอาเบะ
อืม
มีซองเต็มๆเสียงลาย
เสียงพี่สัง
สั่งครีมใส่ หมดแล้วบ่
อืม
อันนี้อีก นี่เด้เอาอยู่บ่ เอาบ่นี่ เอาหมด
ไปเอามือเจ็บไปเจ้า เดินมากิน
บาท เต็มถุง
อืม
ต่อเดียว
อืม
ไป นี่อดเลยคนดี โอ้ อ่อนเนาะอยู่ใต้
อืม
นี่เด้
พ่อมันหาวเลยแทงได้
เนาะ นี่
ให้ยายวินซุป
ว่าของเฮาคือบ่มีความอ่อนเลย
อ่ะมันเป็นกระด้างเลยมันกระสำคัญนะ อืม
เออได้อยู่น่ะเนาะ
อืม ยายวินซุปขาย แล้วเราก็ซุปไปวัด
ได้บุญอีก
อืม
แต่ว่าป่านี่เฮ็ดหลายเนาะพี่เนาะ
อืม
ขอนก็หลาย เต็มโขน
แล้วก็เอามือแจก
อืม เนาะ
อืม
เบื่อแต่คนอยากได้ได้เนาะไม่ได้หาง่ายได้ถ้าให้เขา
โอ้ ว่าตัวนี้แหละของคน
หมดยัง อืมอันนี้อ่อน ฮะ ใบดำ มีคนมาเอาก่อนแล้วอยู่นี่
เฮ็ดยังหัน
ใบดำ
ใบดำเหรอ
เรือเขาเจ้าเด้อ อาจจะแย่ออกมานะ เออ นี่มีไหม มันเป็นรอยควาย นี่อ้วน มีอีกไหม มีเพื่อนไหม ไม่มีจ้ะอยู่คนเดียวเดี๋ยวขุดก่อน หนึ่งลูกจริงๆนี่ ทางนี้ล่ะ
ฮะ
เจ้าเอิญเอามาอย่าง เจ้าเอิญเอามาอย่าง
ใช่
โมแมนเห็นหอยบ่
บ่
มันวังเวงอีหลีเนาะ
เมื่อ โอ้คุณไปคุณ
ไปใส่
คุณเลยหารถมีแล้วตัว
เมื่อบ่แมงแคง นี่จ้ะ เป็นสีดำหมดเลย ยัง
เอาจังใดฮะ จะละตัวหนึงล่ะ
เราอยู่แล้ว ไปหมด
ไป
อย่าว่าเราถ่า
ตี ตีงกัน
เราว่าถ่าเนาะ
เออ
ติ่งปานนี้ตอนนี้ก็หอดเฮือนแล้วพี่น้องไปเครื่องมือ ไปครึ่งวันได้หกหน่วยสองสี่หกนะคะก็ได้แมงแคงพอไปตำแจ่วนี่ได้บหลายคือกันมื้อนี้แล้วก็ได้เห็ด บด เห็ดขอนใบดำ ขอนหนึ่งเนาะ ก็พอได้นะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ ไปเอา หนูไปให้คุณพ่อดีกว่า นี่เป็นหนูเลี้ยงนะคะ